โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF และวันนี้นะครับอยู่กับเกม Garena Free Fire ครับท่านผู้ชม และวันนี้นะครับผม The Cop จะมาทำการรีวิวรหัสนะครับ หรือว่า ถ้าใครสนใจนะครับอยากซื้อรหัสผมนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาหาผมได้ ผมพร้อมขายหรือว่าพร้อมปล่อย ID นี้นะครับก็ดูซึ่งรหัสของผมนะครับก็ จะเป็นรหัสที่ นานมากๆนะครับคนดูซึ่งผมได้ทำการล็อกอิน Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ เป็น Facebook ที่สมัครตั้งแต่ 2014 นั่นแหละครับ และเวลนะครับเวล 79 นะครับ ID ของผมตัวนี้นะครับ และสิทธิ์ขั้นสูงผมเติมทุกซีซั่นครับ ผมเติมตั้งแต่ซีซั่นที่ประมาณ 7 หรือ 8 ประมาณนี้ครับ จนถึงซีซั่นตอนนี้ครับ ผมเติมทุกซีซั่นเลยนะครับ เหลืองหรือว่าทองแถบทุกซีซั่นเลยนะครับ และ ID นี้นะครับมีปืนเวล 7 นะครับ มี 1 2 3 4 5 กระบอกนะครับ แล้วก็โอเคครับคนดูก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมจะมาทำการสอนหาเพชร Free Fire แบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาท และยอดเพชรของผมตรงนี้นะครับคนดูผมก็ได้มาแบบฟรีๆเพียงแค่เรามีเกมเกมนี้ไว้อยู่บนเครื่องโทรศัพท์ของเรา เราก็สามารถหาเพชร Free Fire แบบฟรีๆก็คือเกมนี้เลยครับ Happy Dummy หรือว่าไพ่แคงหรรษา มีดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์สามารถกดลิงก์และไปดาวน์โหลดและมาเล่นไปพร้อมๆกัน หลังจากที่คนดูกดเข้ามาหน้าแรกของเกมตัวนี้แล้วนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนวหา coin นะครับคนดูซึ่ง coin ตรงนี้นะครับคนดูผมมีอยู่ 700,000 coin เนี่ยสามารถแลกเป็น True Money Wallet ก็ได้นะครับ สามารถเอาไปเติมเกมก็ได้ และยอด 700,000 coin ตรงนี้นะครับคนดูถ้าตีเป็นเงินก็เท่ากับ 7,000 บาท และเรายังสามารถสะสม coin เพื่อแลกบัตร TM ค่าโทรเพชร Free Fire และรางวัลอื่นๆ ก็คือยอดตรงนี้เลยครับ เพียงแค่คนดูกดเข้าไปตรงนี้ครับ หลังจากเข้ามาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ ให้คนดูกดเข้าไปตรงคำว่าแลกบัตร TM และก็เลือกจำนวนที่เราต้องการแลกเลยนะครับ มีหลายจำนวนหลายรางวัลที่เราต้องการแลกนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับ และสูงสุดมีถึง 1,000 บาท หลังจากที่เราแลกไปแล้วให้กดเข้าบันทึก พอเด้งเข้ามาอยู่ในหน้าบันทึกให้เราคัดลอกรหัส 14 หลัก หลังจากคัดลอกรหัส 14 หลัก ให้เข้าหน้า Google และค้นหาคำว่าเติมเกม และกดเข้าไปตรงคำว่าเติมเกม แล้วกดเข้าไปตรงคำว่า Free Fire และล็อกอินด้วย ID ผู้เล่นก็คือ ID เกม Free Fire ของเราเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้เลื่อนลงมาด้านล่าง กดเข้าไปตรงคำว่า True Money เอารหัส 14 หลักมาวางไว้ตรงนี้ หลังจากวางแล้วกดยืนยันเพชรก็จะเข้า ID เราเลย ถ้าเต้นอ่ะเอาชุดก่อนเลยอันแรกนะครับ ชุดเนี่ยเยอะมากๆนะครับ เอาเป็นชุดพวก ใส่ได้ทั้งชุดเนาะก็จะเป็นพวกนี้เลยนะครับ มี 20 ชุดนะครับ ส่วน ชุดพวกหัวเนี้ยนะครับอ่ะผมเลื่อนให้ดูเร็วๆเลยนะครับคนดูใครที่ดูไม่ทันก็ ปรับความเร็วของคลิปช้าๆเนาะเพราะว่ามันเยอะมากๆนะครับ หัวมี 300 อันนะครับ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ แล้วก็หน้ากากนะครับมี 240 อันนะครับ ผมเลื่อนดูให้เร็วเร็วที่สุดแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็จัดได้นะครับคนดูผมพร้อมขายนะครับ ส่วนราคานะครับไม่แพงครับไม่แพงครับ ราคาแค่ 12,000 บาทครับ ใครที่สนใจทักมาเลยนะจ๊ะ อ่ะ ตาครับมี 45 ดวง เสื้อนะครับมี 650 นะครับ 650 ตัวนะครับ ผมเลื่อนให้ดูเร็วๆ ใครที่ดูไม่ทันก็ปรับความเร็วของคลิปให้ช้าลงเนาะ เพราะว่าผมก็อยากรีวิวให้มันเร็วๆนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ มานะครับปึ๊บปึ๊บ <coughs> อ่ะชุดผู้ชายเสร็จแล้วกางเกงมี 414 ตัว โอ้เดี๋ยวคอมแม่งเลื่อนโคตรเร็วเลยครับ มาดี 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 รองเท้ามี 382 ชอบอันไหนรักอันไหนก็จัดได้นะด้วยนะไอ้ที่ผมขายแบบ ผมคิดว่าผมจะเลิกเล่น Free Fire ครับคนดู เพราะว่า Free Fire มันผมไม่ได้เล่นเอาไว้ก็ไม่ค่อยได้เล่นครับคนดูเนี่ยท่าเต้นนะครับมี101ท่าเต้น สาเหตุที่ผมขายก็นั่นแหละครับ ผมไม่อยากเล่นละนะครับ ผมเริ่มจะไม่สนุกกับ ID นี้แล้วนะครับ ผมจะไปทำการปั้น ID ใหม่นะครับ ส่วนถ้าเปิดตัวประมาณนี้ถ้าเปลี่ยนแปลงร่างคอลเลกชันนะครับมี 169 กล่องศพมี 100 ร่ม 100 สกายวิ่ง 5 นะครับ แล้วก็บอร์ดนะครับ 142 ยานพาหนะมีประมาณนี้ครับ สปอร์ต มอไซค์12 คัน ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้ ส่วนโปรไฟล์ก็มี 273 พื้นหลังมี 379 แล้วก็อันเนี้ยมี 14 เพลงมีป่ะ แล้วก็อื่นๆ เนี่ยมีพิมพ์เขียวเยอะอยู่นะ มี 3-4 อย่างนะครับ มีแก้ว26 อันนะครับ มีอันนี้ชิ้นส่วนนี้32 บัตรเป็นชื่อ 5 ใบครับ มีเยอะครับ มีเยอะครับ บอกไว้ก่อนเลย มีเยอะนะครับ ส่วนกล่องนี้มี 148 กล่อง กล่องปืน กล่องอัพอะไรเนี่ย มีเยอะอยู่นะครับ เนี่ยโคตรเยอะ แล้วก็แพ็กเกจเนี่ยนะครับ มีชุดเนี้ย ชุดนี้ที่จริงก็มีแล้วนะครับ แล้วก็ชุดขั้นสูง ชุดพวกนี้นะครับ เยอะเยอะเยอะครับ เยอะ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 หัวขาวก็มีกล้ามทองก็ยังมีครับ ปกติมีอยู่แล้วอยู่ในเชือก แล้วก็ชุดอันเนี้ยก็ยังมีครับ เนี่ย เยอะบอกเลย มานะครับ นอกจากนั้นแล้วมาดูอาวุธครับทีเนี้ย อาวุธเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ M4 เนี่ยผมมี 11 กระบอกนะครับถาวร AK มี 11 กระบอกถาวร M14 มี 9 กระบอกถาวร สกามี 12 กระบอกถาวร กอซ่ามี 5 กระบอกถาวร ฟาร์มาสมี 8 กระบอก และก็ XM8 มี 5 กระบอก ทุกอันถาวรหมดนะครับ ทุกอันถาวรหมดนะครับถาวรหมดนะจ๊ะ มานะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็น UMP นะครับ UMP เนี่ยเวล4ครับ MP5 9 กระบอก VSS 7 กระบอก MP40 8 กระบอก แล้วก็ เวกเตอร์ 2 กระบอก ทอมสัน 3 กระบอก ลูกซองครับ ซองยาว 11 กระบอกครับ ถาวรนะครับ สเปซ 11 กระบอกถาวร ซองควง 8 กระบอกถาวรนะครับ โอ้ยโคตรเยอะเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น sniper <coughs> Desert กระทะ 19 อันครับท่านผู้ชม เยอะมาก มีด 20 อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม้เบสบอลเหรอ 15 คาตานะ 15 เคียว 4 หมัดมี 7 หมัดครับ ตามนี้ ระเบิดมี 47 ลูก ไอวอลมี 35 ลูก เชี่ย 35 ลูกโคตรเยอะเลยครับท่านผู้ชม หน้าไม้มี 2 อันนะครับ <laughs> M79 มี 4 อัน เยอะๆเยอะๆเยอะๆและเพชร 18,409 เพชรนะครับ ก็ราคา 1,200 บาท ใครที่สนใจทักเฟซผมมานะครับ ทักไลน์ผมมานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับใครที่สนใจทักมาได้นะครับ และใครที่ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ